อนกับจอมแหนะครับ เห็นไหมเราใช้พลังงานตัวนี้ยิงนัดเดียวโป้งเดียวเดียวครับได้ทั้งบอดี้ได้ทั้งตัวเลยไหมครับ มันมาแล้วฮะมาแล้วยุคนี้แหละครับเป็นยุคที่ช่วยกันโดยอย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกันนะฮะคนไหนที่ปวดไหล่เนี่ยในถ้าหาว่าคนนี้เขาเฉลียวนิดนึงนะฮะเฉลียวใจ ก็ตามเราคุยกันสองคนเราเนี่ยครับแล้วเขาจะได้เลยสมมติว่ามีร้อยคนก็ได้ทั้งร้อยคนนะ เห็นไหมครับ เพียงแค่ทำตามลุงบอก เท่านั้นเองครับผม ในเคสเดียวกันเนี่ยดูสิครับมันหนึ่งต่อเท่าไหร่ไม่ทราบละ ที่อยู่หน้าจอ เพราะฉะนั้นจึงมันจึงเกิดประสิทธิผล จนเป็นที่ประจักษ์ด้วยตัวของผู้ เจ็บปวดเอง ประหยัด
ค่ะ
คุ้มค่า แล้วก็โคตระปลอดภัยเหลือเกิน <laughs> ชัดเจนครับนี่เนี่ยองค์นี่คือองค์รวมมาตรฐานจะสูงมากครับสูงเหลือเกิน
อืม
ครับทางฮูเขาจะระบุว่านะฮะเรื่องของตามภาษาที่เขาใช้กันเนี่ยเขาบอกว่า energy therapy เนี่ยภาษาที่เขาอยู่ในเชิงวิชาการของเขานะครับ โอเคไหมของฝั่งลุง pure energy เลยครับ นะกำจัดเลยของฝั่งลุงมันจะมีประสิทธิผลมากกว่า โอเคนะขอให้เข้าใจในแนวทางเดียวกันลองดูนะครับแล้วจะใช้ไปต่อไปนะครับ อ่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสงสัยไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีเนาะด้วยความยินดีครับครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ก็สำหรับคนที่งับอากาศนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ พอทำได้แล้วทำเป็นแล้วครับต้องไปต่อ ไม่อยากใช้คำว่าต้องแล้วกันก็น่าจะไปต่อ ไอ้ถึงขนาดที่ว่าถึงขนาดที่ว่าจะเอามาใช้ได้อะครับ มันก็ มีวิธีดีกว่าไม่อยากใช้คำว่าง่ายหรือยากมันมีวิธี อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ครับยกตัวอย่างในการอธิบายครับ ถ้า เข้าคอรสอได้มันจะอธิบายได้ แต่ถ้าแค่ทำให้โปร่งโล่งสบายได้มันก็คือจะถูกมองว่าเป็นแค่เพียง
ไปหี
ไม่หายใจอะลุง
อ๋อ
เหมือนกับเอ้าก็เมื่อกี้คุณสั่งผมหรือว่าคุณแค่บอกให้ผมไม่ต้องหายใจมันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่จะ
อืม
เอ่อโล่งหลังจากที่เราไปไปหยุดมันไว้มันจะเป็นแค่นั้นจริงๆผมเคยเจอแบบนี้บ่อย
อืม อืม
ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักวิชาการ
อืม
ว่า ก็เป็นคอมมอนปกติที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งก็ก็ก็ไม่ไม่ผิดครับลุง
ครับ
สำคัญว่า ก็ลองหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองโล่งดูสิว่ามันจะโล่งได้ด้วยวิธีการใดหรือไม่ถ้าไม่ใช่วิธีการที่ดังกล่าว
อืม
แต่ไอตัวโล่งตรงนี้ฮะมันมีบางอย่างซ่อนอยู่นั่นแหละไอตัวซ่อนน่ะมันก็จะสามารถที่นำพาเราเข้าไปสู่ในตัวเราได้โดยไม่มีเงื่อนไขเป็นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้น กำลังจะบอกว่าอะไรพอได้แล้วครับรู้แล้วเข้าใจแล้วบ้างเบื้องต้นเนี่ยครับเอามาแชร์ พอมาแชร์เสร็จปุ๊บอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมก็ต้องแกล้งเซ่อในการถามผมรู้แล้วว่าไม่รู้นะผมก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร
อืม
แต่ เอ่ออยากจะใช้ไงครับก็แสดงว่าน่ะก็ต้องการ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่ออยากจะใช้ ก็ ต้องยอมที่จะให้ช่วยครับ
ครับ
ต้องแชร์
ครับต้องแชร์ก่อน
เพราะ ครับเพราะถ้าไม่แชร์มาเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงหรือจะบอกหรือจะแลกเปลี่ยนอย่างไร เพราะฉะนั้นก็แค่ผมก็ง่ายๆก็ตะล่อมไปอะตะล่อมจนได้ว่าบอกว่านั้นก็ไม่ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะถ้าใช่มันจะรู้เลยว่ามันคืออะไร ก็เลยพาให้ไปรู้ด้วยตัวของตนเองนั่นเองครับลุง
ครับ
ก็ไม่ได้โอ้โลมปฏิโลมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไร พอรู้เสร็จปุ๊บอ๋อเนี่ยเหรออีคอรสอลุง
อืม
เห็นไหมมันแค่นี้เองฮะ ก็แตะได้ก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ไปต่อ ก็เอาไอ้ตรงที่ตั้งต้นหรือตั้งไข่หรือว่าตั้งขายืนได้เนี่ยก็ ไปนะครับพอไปเสร็จปุ๊บก็ไปเจออะไรต่อก็เอามาแลกกันอีกเอามาบอก พอมาบอกอีกมาแชร์ต่อมันก็จะเป็นอย่างเช่นเดิมไม่รู้ตอนนี้รู้
อืม
พอรู้เสร็จปุ๊บก็เริ่มไต่ระดับตัวรู้แล้วทีนี้
อืม
มันก็จะเริ่มรู้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันก็จะแค่นี้จริงๆไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะส่วนมากไม่ทำครับและหรือไม่ยอมแชร์แค่นั้นเองฮะ
อืม
นะฮะแล้วก็ง่ายๆติดติดบุคคลนะครับติดตัวตนติดบุคคลติดติดอยู่ตลอดเวลาจนเอาแกะไม่ออก
อืม
พอแกะไม่ออกก็เลยเสร็จเด็กรุ่นใหม่ครับ
<laughs> รุ่นใหม่ได้ไวมาก
ครับ
เมื่อกี้สมาธิสั้นเด็กใช่ไหม
ใช่ฮะเนี่ย
แป๊บเดียว
ครับเขาฟังกับคุณแม่แล้วก็อยู่หน้าจอพอดี
ครับ
ครับ นั่นแหละมันก็เลยจะง่ายเสร็จปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่าไม่ทำไม่ทำจนกลายว่าสุดพอบั้นปลายอะลุงเท่านั้นอะเป็นเรื่องเลย
ติดเตียง
ติดเตียงติดเถียงนู่นนี่แล้วก็ต้องไปหาเขาพอหาเขาก็มีค่าใช้จ่าย
อืม
ติดสารเคมีอีกนู่นนี่ติดสารกระตุ้นนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเลยครับลุงเอ้ย นั่นแหละมันมัน วิวัฒนาเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมของการป้องกันไม่มีในบ้านเรา
อืม
มีแต่การ เอ่อแก้ไขแล้วก็รักษาซึ่งรัก
รักษาไว้
รักษาไว้ด้วยก็คือแล้วมันจะเมื่อไหร่จะไป มันมันทั้งโดมันทั้งระบบอะลุง
มีหน้า
ครับมีหน้า
จำนวนโรงฆ่าสัตว์เพิ่มขึ้นโอ้โหเป็นทวีคูณไปเลย
ครับ นี่ก็เลยเมื่อกี้บอกว่าระหว่างคุณชลบุรีกับคุณน้อยอ่ะ
อืม
ใครจะเข้ามาก่อนกันคุณน้อยเข้ามาทีหลังก็เลยบอกว่าเนี่ยพลอยหายไปด้วยเลย
เออ
เพราะเธอก็เป็นเหมือนคล้ายๆกัน
อืม ครับผม
เนี่ยเห็นไหมก็ถึงบอกไงว่าไอ้
เห็นไหม
ยังไงเดียมันไม่มีเงื่อนไข
อืม
บางที นำเสนอไปก็เลยกลายเป็นเหมือนกับกะโหลกกะลาลง
ครับ
มันง่ายเกินไปนอกจากว่าคนที่เป็นขึ้นมาแล้วไม่ปฏิเสธสารเคมีกับเขาเรียกไม่รู้อะไรปฏิเสธวิทยาศาสตร์คือคำว่าปฏิเสธวิทยาศาสตร์เนี่ยคือไม่เอาวิทยาศาสตร์เข้าตัวนั่นเอง
อืม
ใช้ให้เกิดประโยชน์นอกตัวแต่ไม่เอาเข้าตัว
อืม
ลุงหงอกก็ใช้ไอ้ที่เราใช้เนี่ยโอ้โหโคตรจะวิทยาศาสตร์เลยไอ้ที่ถ่ายทอดสดอยู่เนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ถ้าจะหาวิธีการในการที่จะรักษาตัวเรานะครับแล้วก็ป้องกันตัวเราได้ก่อนที่จะแก้ไขก็ด้วยการดังกล่าวที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับก็ทำได้เสร็จแล้วมาแชร์แชร์เสร็จปุ๊บก็เหมือนกับขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆดิก็ไปเจอแจ็คพอตจนถึงวันหน้าเอามาใช้เองเลยทีนี้ลุงเพราะมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วมันกองลุง
ถูกต้องถูกต้อง
ส่วนมากถ้าไปก็ต้องไปซื้อลุง
อืม
ที่เขาขายกันนะ
อืม
เขาขายกันเสร็จเขาก็มีราคาตั้งเรทที่เท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้
ต่อรองไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ลุงไม่ได้แล้วก็เอ่ออะไรอะ ไม่รู้มัน มันมีค่าใช้จ่ายอะเบื้องต้นอะทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะลุง
อืมอืม อืม ครับ
แต่ทางนี้มันไม่มีไม่ ทางนี้มันขายฟรีอะขายเหมือนกันแต่ขายฟรีลุง
อืม อืม ครับ
แล้วก็เป็นนิทานธรรมชาติในวงเล็บอย่าเชื่อกินเปล่าและขายฟรีด้วยแค่นั้นเองฮะแล้วทำมานานแล้วด้วยก็คือกลุ่มแอดมุนเนี่ยแหละที่แอดเมินที่เดินตามลุงนั่นแหละคอรสอนั่นแหละครับนั่นแหละฮะ
อืม <laughs>
แต่ละคนก็มีประสบการณ์ตรงในรูปแบบที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น เอ่อเรียกอะไรดีพูดได้ทำได้ผลิตได้
อืม
เมื่อผลิตคนเดินตามได้หรือคนที่ใช้สามารถใช้คอรสอได้ เอ่อก็ดูช่วงวัยสิลุงแต่ละคน
อืม
ไปหลอกมาได้ยังไงมาเดินจ้างมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออทุกคนเขาดูแลตัวเองได้ทั้งนั้นนะครับ
<laughs>
นะฮะ นั่นก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับก็แล้วก็ถ่ายทอดสดให้เห็นด้วยว่าอะไรอ่ะ นี่แหละคือกลุ่มคอรสอที่ มีเป็นผลิตผลได้จริงใช้ได้จริงแล้วก็ ไปร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมต่อหรือเพื่อเพื่อมนุษยชาติเลยก็ตามวันนี้ที่ไปกับคณะทีมนะครับแล้วก็ไปเจอเอ่ออีดิชั่นที่เข้ามาขอ shake hand คุณลุงนะครับนั่นก็ ครับคุณน้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำไมถึงไม่ควรใช้วิทยาศาสตร์ในตัวครับคุณลุง
เอ่อฟังดีนะฮะ คำตอบค่อนข้างจะลึกซึ้งนิดนึงโทษทีขออนุญาต
ก่อนจะตอบขอไปที่ขอโทษลุงขอโทษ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 
วิท วิทยาศาสตร์เชิญครับ
ก่อนจะตอบปูปูหนูถ่ายไม่ออก ออกไปก็แข็งไปไปติดต่อหน้าโปรฟุยเอาหูฟังเอา
อืม
small talk น้ำสองขวด
อืม อืม
แล้วติดต่อหน้าโปรฟุยเข้ามาในหน้าหน้าไมค์ลุงออกเลยครับอ่ะตอบครับคุณลุง
เอาล่ะ จริงๆวิทยาศาสตร์เขาศึกษาธรรมชาติ เห็นไหมฮะ เขาไปไม่สุดทางของธรรมชาติ ไม่งงไหม
ต้องขยายลุง
น่าจะงงอ่า
มันยากลุงมันยาก
ครับ เอาว่าฝั่งเราคือฝั่งธรรมชาติกันแล้วกันเนาะ
ครับ
เรารู้ธรรมชาติดี รู้จักธรรมชาติเกิดเองแล้วไปสู่ธรรมชาติ ในฝั่งเราเป็นจะรู้ธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติเข้าถึงธรรมชาติโอเคไหม
ครับ
ของเขาวิทยาศาสตร์จ๋าก็คือสิ่งประดิษฐ์ เป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แต่มันก็เป็นองค์ความที่ก่อให้เกิดความเจริญทางด้านวัตถุนะ เช่นของอยู่ของกินของใช้เนี่ยนะครับ แล้วก็เลยยกย่องกันมาตลอด อีกอย่างเขาก็พยายามกรอกเรามาตลอดในเรื่องของวิชาความรู้ไง นั่นก็เลยวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์มาตลอดจนกระทั่งมันฝังอยู่ในเป็นชิปใหญ่โตมาก
เท่ เท่
เท่
เป็นผู้ทรงความรู้สูง
ใช่
มีใบเซอร์มีใบแปะฝาบ้านมีเกียรติมีศักดิ์มีศรี
เออ ใช่ ใช่ ใช่
ส่วนในที่ไม่ได้เรียนมาเนี่ยเขาถามว่าจบอะไรมา